วันนี้เรามาเปิดร้านไอศครีมกันดีกว่านะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะเดี๋ยวเวลาลุยกันแล้วไปกันเลย Let's go มาถึงเราต้องสร้างตู้ไอศครีมก่อนไงหนึ่งตู้มาแล้วหนึ่งตู้ครับผมใช่ไหมเด็กน้อยเราก็ต้องมาสร้างตรงนี้ต่อนะเป็นคืออะไรเนี่ยไอติมวานิลาแล้วเราก็ต้องเอามาใส่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยโอ้โหเราทำทุกอย่างเลยหน้าที่เราทำหลายอย่างจัดใช่ไหมเด็กน้อยต้องปั่นไอศครีมด้วยนะทำไอศครีมไว้เยอะๆเลยล่ะเว้าวเราก็หยิบมาตรงนี้หรือเปล่าหยิบตรงนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ฟืบไอศครีมมาแล้วหยิบปุ๊บ เวิร์แล้วก็ไปวางไว้ในตู้ไอศครีม แบบนี้เลยโอ้โหยังเจ๋งใช่เด็กน้อยเราต้องทำแบบนี้แหละวนไปหยิบไอศครีมหนึ่งช้อนเฮ้ยหยิบไอศครีมหนึ่งช้อนหยิบขึ้นมาแล้วก็เอามาขายลูกค้าตรงนี้ My God สวัสดีครับคุณลูกค้านี่ครับเก้าบาทลูกค้าก็สั่งซื้ออีกแล้วทุกคนมาแล้วครับเราทำอย่างเดิมครับผมมานี่เลยไอศครีมตรงนี้ฟืบแล้วก็หยิบมาแล้วก็ใส่ถ้วยตรงนี้ครับฟึบตรงนี้แล้วก็หยิบตรงนี้ฟึบขายคุณลูกค้าครับผมได้เลยเด็กน้อยขอบใจนะเก้าบาทเอาไปเลยเฮ้ยคนนี้สั่งสองแท่งเลยมาครับหยิบตรงนี้ครับสองแท่งสองแท่งครับอย่างนี้เลย double เป็น double วันเนี้ยใช่เด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยโอ้ไม่ใช่อันนี้นะเนี่ยไม่มีความไม่มีความโต๊ะสะอาดคืออะไร ไอเด็กน้อยเอาไอศครีมมาสี่ถ้วยสิได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับผมรอแป๊บหนึ่งนะครับหยิบตรงนี้มาก่อนครับผมแล้วก็มาวางไว้ในตู้แบบนี้เลยชึบแล้วก็ใส่ใส่แบบนี้กี่อันสี่อันใช่ไหมนี่เลย สี่อันละสิ้นสุดแล้วล่ะใช่ไหมเด็กน้อยเอาไปเลยสามสิบหกบาทและฉันเอาหนึ่งอันเด็กน้อยได้เลยครับหนึ่งอันก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับมาเลยชึบนี่แบบนี้เลยนี่เราแถมให้ด้วยฟึบไม่ได้นะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยมันไม่ได้นะสิเราแถมให้เขาไม่ได้ล่ะเพราะเขาไม่ได้สั่งอ่ะดิแล้วทำไงอ่ะอย่างเงี้ยเราก็ต้องขายทั้งอย่างนี้แหละเด็กน้อยเอาไปเก้าบาทแกขาดทุนแล้วล่ะ เฮ้ยเอาเรื่องอันนี้หมดแล้วไอศครีมเราต้องมาหยิบตรงนี้ต่อเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหเครื่องตรงนี้ก็ทำไม่ได้แล้วโอ้โห ปั่นขนมก็ไม่ได้แล้วใช่เด็กน้อยเราปั่นไอติมไม่ได้แล้วล่ะเราต้องมาหยิบตรงนี้ก่อนได้เลยได้เลยได้เลยแล้วเราก็ขายยังไงอ่ะเพราะว่าตรงเนี้ยขายไม่ได้แล้วอ่ะโอ้โหแย่มากคำสั่งผิดเลยเราหยิบอันนี้มาก่อนครับหนึ่งอันจังหวะเนี้ยหยิบมาแล้วเราก็มาใส่ในตู้นี้ ปึ๊บใส่แล้ว แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันละเด็กน้อยเราต้องทิ้งไอติมนี้ออกไป เฮ้ยแต่เราทิ้งไม่ได้ดิเราทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้แย่แล้วไอศครีมเรา โอ้โหเอากลับตู้ได้ไหมไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ยชาวเด็กน้อยมันยากมากเลยล่ะทำไงดีล่ะไอศครีมเราธุรกิจเรากำลังจะพังทลายแล้วล่ะเด็กน้อยทำไงดีล่ะแย่แล้วหรือว่าเราควรจะเลิกเล่นแต่เพียงเท่านี้ดีทุกคนเพราะว่าไอศครีมเราขายไม่ได้แล้วไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเด็กไทยเด็กน้อยทำอย่างนี้นะได้เลย let's go ไอศครีมเราเละไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คุณลูกค้ารอแป๊บนึงนะครับผมมามาแล้วชึบหยิบอันนี้มาชึบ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 หยิบแบบนี้แล้วก็มาตรงนี้ครับ ก็ใส่ตรงนี้ฮึบไม่ได้อะดิทำไมอะ มันไม่ได้อะธุรกิจเราเจ๊งแล้วทุกคน เจ๊งแล้วมันเจ๊งแล้วโอ้โหแย่มากๆเลยธุรกิจเราเพิ่งจะสร้างเองแท้ๆนะเนี่ยชาเด็กน้อยเราต้องหยิบตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้เด็กน้อยอย่ามั่วสิอ๋อแบบนี้นี่เองโอ้โถเอ้ยนึกว่าธุรกิจเราจะเจ๊งแล้วซะอีกนะเนี่ยชาเด็กน้อยนี่ไงเริ่มทำแล้วล่ะได้เลยโอ้โหไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเด็กไทยจริงด้วยนะเนี่ยชาเด็กน้อยเรามั่วสักนิดหน่อยเองแล้วเราก็ทำได้แล้วล่ะตอนนี้น่ะแกลืมวิธีการที่สำคัญที่สุดไปนะเด็กน้อยต้องให้บอกไอ้กระจอกมากได้เลยครับลุยกันเลยคนนี้สั่งเท่าไหร่สี่เฮ้ยสี่ก็หมดแล้วดิชาเด็กน้อยเราต้องหยิบมาใหม่แล้วล่ะ เฮ้ยหยิบมาใหม่ครับจังหวะนี้แล้วก็มาวางต่อครับโอ้โหร้านไอศครีมช่างวุ่นวายจริงๆเลยสี่เรียบร้อยคุณลูกค้าครับมาแล้วครับผม เอาไปเลยสามสิบหกบาทไอเด็กน้อยให้ฉันรอนานมากอันนี้ฉันสั่งสองอันไอ้โง่ ได้เลยครับสองอันก็รอแป๊บนึงนะครับหยิบอันนี้มาแล้วก็มาใส่ตรงนี้ชึบแล้วก็มาใส่ตรงนี้ต่อครับ นี่เลยชึบนี่ใส่เยอะๆเลยเราต้องทำให้เยอะเลยจังหวะนี้เอาให้เยอะที่สุดชาเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยเราทำเพื่อความบันเทิงหรือเปล่าเราทำเพื่อความจริงใจอะดิด้วยความจริงใจเลยของเราอะชาเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยใช่แล้วครับแล้วเราทำไงอะตอนนี้เรามีอะไรถืออยู่ในมือด้วยคุณลูกค้าก็รออยู่ทุกคนชาเด็กน้อยชะลอได้ไม่เป็นไรไม่รีบไอ้โง่ได้เลยครับสุดยอดไปเลยนะครับขอบคุณที่รอนะครับเราก็ต้อง reset ตัวละครอีกหนึ่งครั้งหรือเปล่าชาวเด็กน้อยเพราะเราบังเอิญถืออะไรก็ไม่รู้แปลกๆมาเรียบร้อยเราต้องทำให้เป็นขั้นตอนทุกคนมาใหม่ครับขอโทษที่ให้รอนะครับตอนนี้ผมรู้สูตรในการทำอาหารแล้วชาวเด็กน้อยเรารู้สูตรในการทำไอศครีมแล้วล่ะใช่แล้วครับหยิบตรงนี้มาก่อนเลยนี่แล้วก็มาตู้นี้นี่เลยได้นมผสมแล้ววานิลาซะด้วยชาวเด็กน้อยเป็นรสนมน่ะใช่เลยวู้ฮู้แล้วก็หยิบตรงนี้มาเลยนี่หยิบได้ทีละกี่อันนะเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับอีกสักอันหนึ่งเผื่อได้ เตรียมตัวเลยชึบมาแล้วหยิบมาอีกถ้วยหนึ่งไม่ได้นะครับได้แค่ทีละถ้วยอะดิ ชาเด็กน้อย คนนี้สั่งเท่าไหร่นะเนี่ยสองเอาไปสองครับจังหวะนี้มาแล้วครับคุณลูกค้า ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับคนนี้สั่งหนึ่งได้เลยหนึ่งก็โอเคเร็วหน่อยนะครับจังหวะนี้ ได้เลยครับขอบคุณเด็กน้อยแต่ว่าโต๊ะไม่มีความสะอาดเลยล่ะฉันสั่งหนึ่งหนึ่งหรือสองผสมกันนะไอ้โง่แค่นี้ก็ทำผิดเอาใหม่ได้เลยครับเอาใหม่แบบนี้เลยขนาดนี้เลยเปล่า ฟึบเอาไปเก้าบาทแกขาดทุนแล้วล่ะไอ้กระจอกอันนี้ก็สั่งหนึ่งอีกแล้วหนึ่งอันหรือเปล่าหนึ่งอันหรือเปล่ามาดูกันชึบ ไม่ได้อีกแล้ว my god ไอศครีมเราจะหมดก่อนหรือเปล่าโอ้โหเราต้องเตรียมตัวผสมใหม่แล้วล่ะ เอาไปเก้าบาทไอ้โง่นี่เอาไปสองโอเคเราเตรียมตัวผสมใหม่กันดีกว่าไม่งั้นไม่ได้หรอกเดี๋ยวขาดตลาดไอศครีมเรากำลังขายดีตอนนี้ธุรกิจเราดำเนินต่อไปได้แล้วทุกคนชาวเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเนี่ยธุรกิจเราที่ร่วมกันสร้างมาตั้งแต่ ต้นจนจบเลยล่ะใช่แล้วครับติดตัวเลยนี่เหลือเท่าไหร่ตอนนี้ได้ยี่สิบเลยแล้วก็สองคนนี้เอาสองอันเนี้ยมาเลยครับขอบใจเด็กน้อยคนนี้เอาสี่โอ้โหสี่แล้วมาสี่ก็สี่ครับชึบชึบอันสุดท้ายนี่ไงมาแล้วครับไอศกรีมที่สั่งขอบใจนะเด็กน้อยแต่ฉันไม่ได้สั่งเพราะโต๊ะไม่สะอาดไอ้โง่เฮ้ยแล้วทำไงอ่ะเพราะว่าตอนเนี้ย ไอศครีมมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับก็ถูกแล้วล่ะไอ้กระจอก อันนี้สั่งสองโอเคสองอัน ชุบนี่แล้วก็ขายคนนี้ต่อสองอันเอาไปเลยครับไม่ใช่สองอันแบบนี้ไอ้โง่เฮ้ยแล้วแบบไหนอ่ะโอ้โหมาถึงเป็นรูปมาทำรูปแบบนี้เราก็งงอะดิ แกขาดทุนแล้วล่ะไอ้กระจอกฉันก็สั่งสองอันนะได้เลยครับสองอันเอาไปเลย ชึบสองอันสองอันสองอันชึบไม่ใช่อันนี้ไอ้โง่เฮ้ยทำไงดีทุกคนเหมือนเราจะโดนแกล้งเลยเขาสั่งมาอย่างนี้แล้วเราก็โต๊ะไม่สะอาดอีกแล้วแล้วก็เอาไปแล้วคนที่สั่งสี่สี่ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าผมกำลังผลิตอยู่ตอนนี้โอ้โหร้านไอศครีมเราช่างวุ่นวายจริงๆเลยมาแล้วครับตอนนี้แหละใส่ส่วนผสมแล้วแล้วเราก็มาหยิบตรงนี้ชึบหนึ่งอันมาแล้วก็ใส่ตรงนี้ต่อครับ ฟึบเรียบร้อยคนนั้นสั่งเท่าไหร่สี่ได้เลยสี่ใช่ไหมเอาไปสี่เอาไปสี่ชึบสี่แล้วตัวครับขายต่อครับสามสิบหกบาทเนาะเนาะฉันสั่งหนึ่งอันไอ้ง้อได้เลยครับขอบคุณครับหนึ่งอันก็ขายนะครับนี่เลยไม่ใช่หนึ่งอันแบบนี้ไอ้ง้อเอามาใหม่ได้เลยครับโอ้โหคุณลูกค้าใจเย็นกับผมหน่อยได้เลยเด็กน้อยเอาไปเลยนะเฮ้ยแต่อย่างนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไอ้ง้อ เฮ้ยคนนี้สั่งหนึ่งอีกแล้ว หนึ่งอันก็เอาแบบนี้แหละหนึ่งอันของจริงหรือเปล่ามาดูกันหนึ่งอันไม่ใช่แล้วหนึ่งอันไม่มีอยู่จริงโอ้โหต้องใส่สี่ให้เขาวะดีใช่แล้วล่ะแล้วแกก็ขาดทุนไปนะไอ้ง้อ เฮ้ยทำไมไม่ได้ได้แล้วคนนี้สั่งหนึ่งอีกแล้วมาหนึ่งอีกแล้วเนี่ยแต่ไอศครีมเราจะหมดเราต้องผสม ผสมก่อนฟืบมาแล้วมาแล้วมาแล้วเจนนะครับคุณลูกค้าวู้ฮู้ผมกำลังตั้งใจเลยกำลังตั้งใจเลยใจเย็นนะครับฟืบมาแล้วอู้ ใส่ตรงนี้แล้วก็หยิบมาสั่งหนึ่งก็ต้องได้สี่ใช่ไหมเนี่ยชาเด็กน้อยเป็นโปรโมชั่นของทางร้านน่ะแกเป็นลูกจ้างก็ทำให้ทำตัวให้มันดีๆหน่อยได้เลยครับโอ้โหเราเป็นทำงานพนักงานในช่วงหน้าร้อนในการปิดเทอมของเราแล้วเราก็ทำโต๊ะไม่สะอาดอีกแล้วไม่มีโต๊ะสะอาดคืออะไร ชาเด็กน้อยเพราะว่ามีคนนั่งอยู่น่ะคนไปแล้วล่ะตอนนี้ก็ขายได้แล้วล่ะเพราะเขามานั่งอยู่ตรงโต๊ะเราตรงนู้นไงอ๋อ เราต้องรอเขากินเสร็จก่อนคนนี้ก็สั่งสี่เหมือนกัน มาเลยครับ สี่เลยนี่แล้วก็รอคนนั้นไปก่อนเพราะว่าคนนั้นเขานั่งกินอยู่นะครับโอเคปึ๊บเข้าไปแล้วเอาไปเลยครับคนนี้สั่งหนึ่งอีกแล้วแต่หนึ่งทำไมมันได้ถึงสี่ใช่เด็กน้อยเป็นโปรโมชั่นจากทางร้านเราทำใหม่น่ะเวิร์สุดยอดไปเลยเอาไปกินนะครับเอาไปกินเลย โต๊ะไม่สะอาดโต๊ะไม่สะอาดเขานั่งกินกันอยู่สองคนนะดิตรงนั้นนะดิกำลังจีบกันเลยแล้วก็ไปแล้วไปเลยครับได้เก้าบาทเองคนนี้สั่งสองโอเคสองก็สองชึบสองอันนี่เอาไปเลย สองอันครับตามที่สั่งได้แล้วแต่โต๊ะไม่สะอาดนะครับต้องรอก่อน อ๋อหรือว่าที่เราเราอาจจะทำถูกแล้วแหละ ไม่มีโต๊ะสะอาดเราต้องไปเก็บโต๊ะทุกคน เฮ้ย เก็บโต๊ะอีกแล้วโอ้โหทำทุกอย่างเลยนะที่เราคนที่สั่งสองแปลว่าทำถูกแล้วเราอ่ะใช่เด็กน้อยเราต้องผสมอีกแล้วล่ะเฮ้ยทำทุกอย่างเลยเวแล้วหมาครับจังหวะนี้ผสมนมผสมนมใส่เครื่องฟึบแล้วเราก็กลับมาหยิบไอศครีมต่อชึบแบบนี้เลยว้าวสุดยอดไปเลยใส่ตรงนี้ต่อครับฟึบไม่ได้อะดิ ใช่แล้วเด็กน้อยมันงงมากเลยล่ะใช่แล้วครับงงมากใส่ต่อไปไงจังหวะนี้แหละได้แล้วเป็นยี่สิบกว่าอันแล้วคนนี้สั่งเท่าไหร่สั่งสองเราก็ต้องเก็บโต๊ะด้วยทำไมทุกทีไม่เห็นเก็บโต๊ะเลยทำไมรอบนี้ต้องเก็บโต๊ะด้วย เราไม่มีลูกจ้างนะเด็กน้อยมีแกคนเดียวในโลกใบนี้แย่แล้วไอศครีมหนึ่งอันมาแล้วครับที่สั่งสุดยอดไปเลยคุณผู้หญิงนั่นแหละเด็กน้อยรอฉันแป๊บนะ ได้เลยครับรอคนนั้นกินแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ใจเย็นเลยว้าว เข้าไปแล้วมาชึบคนที่สั่งสามสามก็มาเลยโอ้โหเมนูแรกกันเนี่ยสาม สามก็เอาไปเลยสามครับวู้ฮู้เตรียมตัวเลยนะครับนี่เลยคนนี้กำลังจะไปแล้วเขากำลังกินอย่างเมามันไงช่างเด็กน้อยไอศครีมร้านแกอร่อยมากไว้ฉันจะมาอีกฉันสาวผมสีดำเองโต๊ะไม่สะอาดโต๊ะไม่สะอาดอีกแล้วมาเก็บโต๊ะกันครับได้เจ็ดบาทเลยเราเงินทุกบาททุกสตางค์เรามีค่าหมดอ่ะช่างเด็กน้อยฉันสั่งหนึ่งนะได้เลยครับรอแป๊บนะครับวู้ฮู้สั่งหนึ่งเหรอครับได้แล้วมาแล้วครับสั่งหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับผมโอ้โหธุรกิจเราสงสัยเราต้องไปตามหาลูกจ้างแล้วล่ะสตีฟช่างเด็กน้อยเราต้องตามหาลูกจ้างแล้วล่ะเราขอตัวปิดร้านสักแป๊บหนึ่งดีกว่านะโอเคนะทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะเดี๋ยวเราไปหาลูกจ้างก่อนนะเราทำไม่ไหวแล้วล่ะคนเดียวธุรกิจเรากำลังไปได้สวยเลยล่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟีวูฮู